คงเคยได้ยินนิทานแม่ไก่เฮนนี่เพนนีที่ตื่นตูมว่าฟ้าถล่มทั้งๆที่ที่จริงไม่มีอะไรแต่อันที่จริงแล้วเฮนนี่เพนนีอาจจะเห็นอะไรบางอย่างก็ได้เมื่อดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสี่ ที่ชอปชายประเทศอังกฤษซึ่งเป็นแค่วันลมแรงธรรมดาธรรมดาแต่เมื่อเมฆตั้งเค้าสิ่งที่ตกลงมาก็คือปลาใช่แล้วปลามินนาวตัวเป็นๆสิบกว่าตัวถูกลมและน้ำพัดมาจากมหาสมุทรไปตกลึกเข้าไปในแผ่นดิน แปดสิบ กิโลเมตรที่ลานจอดรถอันที่จริงปลากบและสัตว์เล็กๆก็มักถูกพัดพาลักษณะนี้แต่คุณคงจะเลือกเจอกับสัตว์เหล่านั้นมากกว่าจะเจอน้ำแข็งสีฟ้า คุณคงรู้จักก้อนสีฟ้าที่ใช้ฆ่าเชื้อในโถส้วมแต่คำว่าน้ำแข็งสีฟ้านั้นหมายถึงก้อนน้ำแข็งที่เกิดจากน้ำรั่วจากถังใต้เครื่องบินซึ่งรวมถึงถังส้วม ส่วนใหญ่มันจะละลายและร่วงสู่พื้นแต่นั่นไม่น่าขยะแขยงเท่าบางครั้งที่มันมีขนาดใหญ่ซึ่งปนกับอุจจาระและร่วงตกลงมาโดนบ้านเรือนและรถยนต์เสียหาย เมื่อพูดถึงวัตถุอันตรายจากฟากฟ้าฝีมือมนุษย์ไม่มีอะไรเทียบเท่าสกายแล็บซึ่งเป็นสถานีอวกาศแห่งแรกของอเมริกามันตกสู่พื้นโลกที่ออสเตรเลียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซากของมันถูกเผาเมื่อเสียดสีกับอากาศจึงไม่มีใครบาดเจ็บ แต่ออสเตรเลียต้องทำการเก็บกวาดขยะอวกาศชิ้นนี้และได้เรียกค่าปรับจากสหรัฐในข้อหาทิ้งขยะไม่เป็นที่ สี่ร้อย เหรียญค่าปรับซึ่งยังคงเป็นที่พูดถึงปัจจุบัน แต่มีปรากฏการณ์ที่เพิ่งค้นพบใหม่เรียกว่าเมกาไคโรมีทิเออร์ อาจนับเป็นสิ่งอันตรายที่สุดที่ตกจากฟากฟ้า ในตอนนั้นมันคือลูกเห็บขนาดใหญ่ที่ก่อตัวในชั้นบรรยากาศอาจหนักถึง สี่ กิโลกรัมหรือ สี่ เท่าของลูกเห็บที่ใหญ่ที่สุดที่มีการบันทึก และขนาดเท่าเด็กแรกเกิด ที่น่าฉงนคือมันจะตกในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าที่อิตาลีและสเปนเกิดปรากฏการณ์นี้เมื่อเดือนมกราคมปี สองพัน แม้ไม่มีใครเสียชีวิตแต่มีหญิงสเปนจากอามิเรียถูกลูกเห็บตกใส่ไหล่จนหมดสติ และเธอไม่ได้ชื่อเฮนนี่เพนนีด้วย
พยากรณ์อากาศในอนาคตอาจเป็นดังนี้ค่ะ อุจจาระร่วงจากฟ้า ส่วนตอนบ่ายอาจมีสกายแลบตก